ตอนที่ 23 ส่งของล็อตใหญ่ เมื่อเข้ามาถึงในเมือง เป็นเวลาประมาณ6 โมงเช้า พอมีเวลาให้หาที่สำหรับวางของ เลอเยียนไม่รู้จักทาง คิดอะไรไม่ออก จึงเดินไปยังตลาดมืด หล่อนหายไปไหนกันนะว่านเหมยเหมยที่สะกดรอยตามเลอเยียนอยู่ถึงกับหัวเสีย เพราะตามเธอไม่ทัน หยุด จะไปไหน ผู้คุมสองคนนั่งเฝ้าทางเข้าเอ่ยถาม ยังไม่ได้ยินรหัสลับเลย ฉันเดินพลัดหลงมากับเพื่อน เห็นลางๆว่าเธอเดินมาทางนี้ เหมยเหมยพูดจาตะกุกตะกัก เพราะเธอไม่เคยมายังสถานที่แห่งนี้ ไม่มีใครมาทั้งนั้น ถ้าไม่มีรหัสก็เข้าไม่ได้ เมื่อไม่มีรหัส เหมยเหมยก็จนปัญญาที่จะตามหาเล่อเยียน เธอคิดไม่ผิดจริงๆ ว่านางจิ้งจอกคนนี้มีความลับซ่อนอยู่ อย่าให้เธอหาทางเข้าไปได้ละกัน จะกระชากหน้ากากจิ้งจอกของหล่อนออกมา ทางด้านของหลี่เล่อเยียน เมื่อเอาของออกมากองเล็กน้อย จากนั้นก็ตามหาคนที่พอจะมีเกวียน เพื่อขับไปส่งยังโรงงานที่เว่ยอี้หยางทำงานอยู่ เมื่อเธอหาเกวียนได้แล้ว เธอจึงนำกล่องขนมขึ้นไปยังเกวียน แล้วยื่นที่อยู่ให้กับคนขับเกวียนตามที่อี้หยางทิ้งไว้หลี่เล่อเยียนนั่งอยู่ด้านหลัง เธอก็ค่อยๆนำขนมออกมาจากมิติจนหมด จากนั้นใช้ผ้าคลุมให้มิดชิด พอไปยังถึงจุดหมาย อีหยางก็ได้ยืนรออยู่ตรงหน้าโรงงานแล้ว พี่เป็นห่วงกังวลว่าเธอจะขนของพวกนี้มาเช่นไร พอเขาได้มาเห็นก็รู้สึกโล่งใจ แต่อดตำหนิไม่ได้ที่เธอมาคนเดียว ไม่ต้องห่วงค่ะ เอาไว้ตรงไหนดีคะ หลี่เล่อเยียนพูดอย่างไม่ใส่ใจ เรื่องแค่นี้เธอจัดการได้ ขนาดฟ้านเหมยเหมยที่แอบสะกดรอยตามมา เธอยังสลัดสลุดหายไปเลย อยากตามก็ตามเถอะ ตามให้ทันแล้วกัน จากนั้นจึงวางแผนเข้าไปยังตลาดมืด เพราะเธอมั่นใจว่าคนอย่างฟ้านเหมยเหมยไม่น่าจะเคยเข้าไปยังตลาดมืดแน่นอน คิดจะจับผิดเธอต้องฉลาดกว่านี้สักร้อยเท่า เดี๋ยวพวกคนงานก็มารับของกันไปแล้วล่ะ เพราะยังไม่ถึงเวลาเข้างาน พูดจบก็มีคนงานเดินมาหยิบกล่องขนมจากเกวียน ทุกคนรู้หน้าที่ไม่ต้องรอให้บอก ส่วนเงินนั้นอีหยางเก็บให้แล้วตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อขนมหมด หลี่เล่อเยียนจึงจ่ายเงินค่าขนของให้กับคนขับเกวียน บวกค่าเสียเวลาให้นิดหน่อย เธอให้ไป2 หยวน ถือว่าเป็นเงินจำนวนมากแล้วล่ะ เพราะระยะทางไม่ไกลเลย เสียเวลารอแค่15 นาทีเพียงเท่านั้น ขับเกวียน30 นาที แต่ได้เงินถึง2 หยวน มีหรือที่เขาจะไม่ดีใจ นี่เป็นเงินที่พี่เก็บล่วงหน้าจากพวกเขาไว้แล้ว กันพวกเขาเบี้ยวไม่ยอมจ่าย เธอลองนับดู อี้หยางยื่นซองให้กับเลอเยียน ในนั้นมันดูตุงมากเป็นพิเศษ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันเชื่อใจพี่ นี่เป็นส่วนแบ่งของพี่ค่ะ เลอเยียน ยื่นเงินจำนวน60 หยวนให้กับอี้หยาง เงินจำนวนนี้ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป หากเทียบกับที่เขาจะต้องทำงานในโรงงานนี้ อีหยางต้องทำงานเกือบ3 เดือนถึงจะได้เงินจำนวนนี้หลี่เลอเยียน เธอคำนวณดูแล้วว่าเท่านี้เหมาะสมที่สุด เพราะเธอต้องแบ่งให้กับหมาหวีไทและเหอหมีเมี่ยนคนละส่วนด้วยเช่นกัน ส่วนตัวเธอนั้นรับไปทั้งหมด7ส่วน เพราะเป็นคนลงทุนทั้งหมด คนอย่างเธอไม่มีทางที่จะหลอกใช้ใครฟรีๆแน่นอน ให้พี่ทำไม เก็บไว้เถอะ แค่ขนม2กล่องนี้ก็มากพอแล้ว พี่ไม่ได้ทำอะไรมากมาย อี้หยางรีบเอามือไขว้หลัง ไม่ยอมรับเงินจากเล่อเยียน เขารับมันมาไม่ได้หรอก เขารู้ดีว่าเธอต้องลำบากแค่ไหน กับการลงทุนทำขนมครั้งนี้ ถ้าอย่างนั้นฉันเอาไปให้ป้าเว่ยแล้วกันค่ะ ถือว่าเราเป็นหุ้นส่วนกัน ถ้าไม่มีพี่ฉันคงขายขนมมากมายเพียงนี้ไม่ได้ ฉันทำคนเดียวไม่ได้ค่ะ เลอเยียนจนปัญญาที่จะบังคับเอาไปฝากไว้กับแม่ของเขา เพื่อเก็บไว้เป็นสินสอดในอนาคตแล้วกัน เธออย่าทำให้พี่ลำบากใจเลย เอาอย่างนี้ดีไหม ครั้งหน้าถ้าหากมีคนสั่งอีกค่อยแบ่งให้พี่ เลอเยียนยังคงจ้องหน้าเขานิ่ง ไม่ขยับหรือพูดอะไรออกไป ก็ได้ก็ได้ พี่จะรับไว้ แต่ขอรับไว้เพียงครึ่งเดียว มากกว่านี้ไม่ได้แล้วเขาหยิบเงินจำนวน30หยวนมา ที่เหลือส่งคืนกลับไปให้เล่อเยียน ถ้าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ แต่ครั้งหน้าพี่ต้องรับเต็มจำนวนนะคะ เล่อเยียนยิ้มออกทันที ในที่สุดก็หาทางออกกันคนละครึ่งทาง แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน จะได้ไม่มีใครต้องลำบากใจ พี่ต้องเข้าไปทำงานแล้ว ถ้าเธอไม่รีบไปไหน เย็นนี้กลับพร้อมพี่ดีหรือไม่ พรุ่งนี้พี่หยุดพอดี อี้หยางเป็นห่วง ไม่อยากให้เธอเดินทางลำพังคนเดียว ฉันกลับเองได้ค่ะ พี่ไม่ต้องเป็นห่วง รีบเข้าไปทำงานเถอะค่ะ เดี๋ยวจะสาย เล่อเยียนพูดจบ ก็หันหลังกลับไปยังทางเดิมที่เธอมา มีโอกาสเข้าเมืองทั้งที ขออยู่เที่ยวให้หนำใจหน่อยเถอะ เดินไปทางไหนก็มีแต่ทหารเต็มไปหมด แค่เห็นก็อึดอัดแล้ว เดินสำรวจราคาข้าวของดีกว่า เดินตรงถนนสักพัก เธอนึกขึ้นได้ว่า นัดกับแม่บ้านจางไว้ ว่าวันนี้จะไปขายเนื้อให้ ตายจริง เกือบลืมไปซะสนิท นี่ก็เกือบ10 โมงแล้ว หล่อนจะรอเธอไหมนะ หนูเล่อเยียนป้าคิดว่าหนูเล่อเยียนจะไม่มาซะแล้วค่ะ แม่บ้านจาง เห็นเล่อเยียนที่รีบวิ่งมาทางหล่อนก็ทักทายอย่างดีใจ เธอมายืนรอตรงจุดที่ทำการซื้อขายเมื่อครั้งก่อนเกือบชั่วโมงแล้ว กะว่ารออีกสักพัก ถ้าไม่เจอคงต้องกลับ เพราะมันสายมากแล้วจริงๆ ต้องขอโทษคุณป้าด้วยนะคะ พอดีฉันติดธุระนิดหน่อยค่ะ นี่เป็นขนมที่ฉันทำเอง แทนคำขอโทษจากฉันแล้วกันนะคะ เลอเยียน พูดด้วยเสียงเหนื่อยหอบ เธอรีบสุดชีวิตแล้วล่ะ เร็วกว่านี้คงต้องหายตัวมาแล้ว ป้าแค่พูดเล่นนะคะ ป้าจางรับขนมมากล่าวยิ้มยิ้มด้วยความเอ็นดู ครั้งก่อนเธอเห็นหน้าเล่อเยียนไม่ชัด เพราะเธอใช้ผ้าปิดบังเอาไว้ แต่วันนี้เธอไม่ปกปิดใบหน้าใดๆ เลยจึงรู้ว่าเธอนั้นสวยมากขนาดไหน วันนี้รับอะไรดีคะ เลอเยียนที่พอจะหายเหนื่อย ก็เตรียมจัดชุดใหญ่ให้ฝ่ายนั้นเลยทีเดียว ช่วยไม่ได้นี่นะ พอลูกค้ารายนี้กระเป๋าหนัก คุณนายเธอสั่งมาว่าอยากได้เนื้อซี่โครง3ชั่ง 3ชั้น3ชั่งค่ะ แม่บ้านจางกระซิบบอก จริงสิคะป้าจาง ฉันมีอะไรมาแนะนำ จากนั้นหลี่เล่อเยียนก็หายเข้าไปยังตรอกซอยเล็ก แล้วนำน้ำตาลทรายแดง3ถุง ซอส2ขวด น้ำมันถั่วลิสง3ขวด ออกมานำเสนอด้วย แต่เธอไม่คิดว่าพอแม่บ้านจางเห็น จะตาลุกวาวเหมาไปทั้งหมด เธอรับทรัพย์จากบ้านในอำเภอไปทั้งหมด 157 หยวน จากนั้นจึงทยอยขายไข่ เนื่องจากในมิติเธอมีจำนวนค่อนข้างมากตั้ง 50 ชั่ง กินทั้งปีก็ไม่น่าหมด เลอเยียนขายไข่ไปทั้งหมด 10 ชั่ง โดยขายชั่งละ 5 หยวนแล้วก็เลิกขาย ราคามันถูกมาก เก็บไว้กินเองยังจะดีสักกว่า ตอนนี้เธอนับเงินในมิติ เงินติดตัวมาเดิมมี 40 หยวน กำไรจากการระบายของ2ครั้งก่อนนั้น 1,028 หยวน วันนี้ขายได้ 207 หยวน รวมกับเงินที่อี้หยางให้มา เมื่อเลอเยียนเอาออกมานับมีมากถึง 770 หยวน หมายความว่าเขาขายให้เธอราคากล่องละ4 หยวนเชียวหรือ ถ้าหากรู้ว่าได้เงินมากขนาดนี้ เธอคงไม่ยอมให้เขารับไปแค่ 30 หยวนแน่ๆ เมื่อนำมาหักค่าใช้จ่ายทั้งหมด 120 หยวนแล้วนั้น เธอมีเงินทั้งหมดในตอนนี้คือ 1,925 หยวน เงินมากมายขนาดนี้ เธอนับว่าเป็นคนรวยได้หรือยังนะ คนรวยสมัยนี้ต้องมีเงินเท่าไหร่กัน วันนี้ช่างเป็นวันที่ดีของเธอจริงๆ เมื่อออกจากตลาดมืด ก็เป็นเวลา 11:30 น.เธอยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้า จึงเริ่มมองหาร้านข้าว เธอเลือกทานข้าวขาหมู เพราะคนไม่เยอะมาก เมื่อสั่งอาหารเสร็จ หางตาเหลือบไปเห็นเหมยเหมยที่เดินตรงมาทางเธอพอดี หล่อนมาอยู่ที่นี่เอง ฉันตามหาซะทั่ว เหมยเหมยพอมาถึงก็โวยวายลั่นร้าน เพราะเธอเดินตามหาเล่อเยียนจนเหนื่อย ข้าวยังไม่ตกถึงท้องสักเม็ด ตามหาฉันทำไม คุณเป็นใครคะ เล่อเยียนทำทีไม่สนใจและทำเป็นไม่รู้จักผู้หญิงไร้มารยาทคนนี้ เธอพูดอะไรของเธอ ฉันหิวจนตาลายแล้ว เท่าแก่ขอข้าวขาหมูจานหนึ่งด้วย ฟ่านเหมยเหมยไม่สนใจอะไรทั้งนั้น เธอหิวจนไม่มีแรงจะพูด ขอเติมพลังก่อน พอข้าวมาเสิร์ฟ ทั้งสองก็นั่งกินที่โต๊ะเดียวกัน แต่ไม่มีใครพูดอะไรอีก เลอเยียนจากที่หิวมากก็เกิดอาการกินข้าวไม่ลง เธอรับไม่ได้กับพฤติกรรมการกินของยายหมูป่าคนนี้ เท่าแก่คิดเงินด้วยค่ะ ฟ่านเหมยเหมยรีบเร่งสปีดความเร็วในการกิน พอเห็นจานเล่อเยียนมีข้าวอยู่เต็มจาน คล้ายว่าเธอไม่ได้แตะมันเลย รู้สึกเสียดายเลยหยิบไปกินต่อ จานละ3เหมา2จานคิด5เหมาแล้วกันครับ เท่าแก่พูดออกไปด้วยรอยยิ้ม แต่ไม่ให้ยิ้มได้ยังไงสาวสวยมากินข้าวที่ร้าน มันดูบรรยากาศสดชื่นเสียจริง นี่ค่ะ ของฉัน3เหมา เล่อเยียนจ่ายแค่ส่วนของเธอเท่านั้นอ๋อแยกจ่ายหรือ แม้จะงงๆแต่ก็รับเงินไปไม่ว่าอะไร เธอจ่ายให้ฉันด้วยสิ จะแยกจ่ายทำไมถูกกว่าตั้งเยอะ ถึงแม้จะแค่เหมาเดียวก็เถอะ แต่แล้วยังไงล่ะ เธอไม่ได้พกเงินมาเลยนี่นา ฉันไม่รู้จักคุณ จะจ่ายรวมได้อย่างไรกัน ฉันจ่ายส่วนของฉันไปแล้ว ขอตัวนะคะ เล่อเยียนหันไปบอกกับเจ้าของร้าน แล้วก็เดินออกจากร้านไป แต่ยังไม่ถึงไหนก็ถูกเหมยเหมยดึงไว้เสียก่อน เธอจะทิ้งฉันไว้แบบนี้ไม่ได้นะ เพราะเธอออกจากบ้านตั้งแต่เช้ามืดขนาดนั้น ฉันเลยไม่ได้หยิบเงินมาจะพูดให้ถูก คือเธอสะกดรอยตามมาโดยไม่รู้จุดหมายของหลี่เล่อเยียนที่จะไป ทำให้ไม่ได้เตรียมตัว คุณคะ คุณกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่ ฉันไม่รู้จักคุณค่ะ หรือว่าคุณไม่มีเงินจ่ายเลยมาแอบอ้าง แบบนี้ฉันเสียหายนะคะ เล่อเยียนสะบัดมือให้หลุดจากการจับกุม ทำหน้าตาตกใจกลัว จากนั้นก็รีบเดินออกจากร้านไป เดี๋ยว กินแล้วไม่จ่าย คิดจะหนีไปแบบนี้ได้อย่างไรกัน เจ้าของร้านรีบคว้าตัวฟ่านเหมยเหมยไว้ ไม่ให้หล่อนตามเล่อเยียนไปได้ เล่อเยียน นางจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ ฉันจะเอาคืนหล่อนแน่ คนที่เดินผ่านไปผ่านมา ต่างจ้องมองราวกับว่าหล่อนเป็นขอทานปลอมตัวมา ใครจะเชื่อว่าทั้งสองคนนี้รู้จักกัน ดูจากการแต่งตัวก็บอกได้แล้วว่า น่าจะไม่เคยรู้จักกันมาก่อน เลอเยียน ไม่คิดจะสนใจว่าเหมยเหมยจะเป็นจะตายอย่างไร เธอไม่เคยทำอะไรให้ใคร มีแต่หล่อนที่จ้องจะหาเรื่อง ให้บทเรียนกับหล่อนบ้าง จะได้ไม่กล้ามาก่อความวุ่นวายอีก